คิดดูสิครับว่า ขนาดประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ CFO ที่เขาไปทำผลสำรวจจากสื่อยักษ์ใหญ่เนี่ยก็มองว่าเศรษฐกิจของอเมริกาในปีหน้าหรือครึ่งแรกของปีหน้าจะเกิดภาวะถดถอย หลังจากที่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อคืน 0.75% นี่นะครับผลสำรวจของประธานเจ้าหน้าที่บริหารในภาคอุตสาหกรรมระดับชั้นนำของอเมริกาเนี่ยออกมาบอกชัดเจนเลยครับว่าเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจสหรัฐจะเกิดภาวะถดถอยในปีหน้าครับ เป็นอีกหนึ่งผลสำรวจนะฮะที่ออกมาตอกย้ำเกี่ยวกับเรื่องของความเข้าใจความกังวล หรืออาจจะเป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นว่าตกลงแล้วเศรษฐกิจโลกเราจะใส่เกียร์ถอยหลังจริงหรือไม่ จะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า recession ไหม และถ้าหากว่าทำมาทำไปเกิดปัจจัยลบมันถาโถมความเสี่ยงก็สูงความไม่แน่นอนก็ยังเรื้อรังกันต่อ เราอาจจะได้เห็นคำว่า Great Recession เลยหรือไม่ คือเอามา Great มาใส่ต่อหน้า Recession เข้าไปอีกเนี่ยนะครับ ผลสำรวจดังกล่าวเนี่ยนะครับซึ่งเป็นการทำผลสำรวจจากบรรดาประธานเจ้าที่บริหารในวงการอุตสาหกรรมชั้นนำที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโดยชื่อที่มีชื่อว่า National Association of Manufacturers หรือนะครับสมาคมผู้ผลิตภาคอุตสาหกรรมแห่งชาติสหรัฐอเมริกาหรือว่า NAM นะครับผลสำรวจตัวนี้ออกมาชัดเจนครับว่า 59% ของบรรดาประธานเจ้าที่บริหารหรือ CEO ของภาคอุตสาหกรรมของอเมริกาเนี่ยนะครับบอกว่า แรงกดดันหรือว่าไอ้ปัจจัยเสี่ยงลบๆจากเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยนะครับกำลังทำให้เกิดภาวะถดถอย และมีความเป็นไปได้สูงว่าจะเกิดภาวะถดถอยภายในปีหน้านะครับนี่ภาคการผลิตมองอย่างนี้ละ ภาคการผลิตอุตสาหกรรมหนักมองอย่างนี้แล้วนะฮะคลิปก่อนนั้นเป็นภาคของการเงินถูกไหมฮะเป็นภาคของประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินเขามองแล้วแต่ตอนนี้พอมาดูภาคอุตสาหกรรมขนาดหนักบอกก็มองสอดคล้องในทิศทางเดียวกันว่าปีหน้าแหละครับเกิดแน่ๆนะฮะนอกจากนี้แล้ว 75% ของบรรดาผู้บริหารภาคอุตสาหกรรมชั้นนำขนาดใหญ่โตของอเมริกาเนี่ยนะครับบอกว่าการเกิดเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะ มันจะมีตัวเลขเงินเฟ้อที่เลวร้ายกว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับ ในช่วงอีกประมาณ 6 เดือนข้างหน้าอ่ะนั่นก็แสดงว่าสิ่งที่เขาเห็นว่าเงินเฟ้อของอเมริกาในขณะนี้ 8.5% 8.6% ล่าสุดเนี่ยนะฮะที่สูงสุดในรอบ 40-41 ปีเนี่ยมันยังไม่สุด มันยังไม่สูง หรือพูดในทางตรงกันข้ามคือว่ามันยังไม่ได้เลวร้ายไปอย่างที่หลายคนคิดว่ามันควรจะดีขึ้นเลยนะครับโอ้นี่น่ากลัวนะฮะ 54% เนี่ยบอกด้วยนะครับว่าผลพวงจากเงินเฟ้อกับราคาสินค้าที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับมันทำให้องค์กรธุรกิจภาคอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนี่ยนะครับแข่งขันได้ลำบาก แล้วก็จะมีกำไรได้ยากลำบากมากยิ่งขึ้น อันนี้ 54% มองไว้นะครับ สิ่งสำคัญตอนนี้เนี่ยก็คือประธานเจ้าที่บริหารของ กลุ่ม ภาคอุตสาหกรรมในสหรัฐอเมริกาที่เรียกว่าเจทิมมอนเนี่ยนะครับซึ่งก็ถือว่าอยู่ในสภาของ NAM เนี่ยนะครับบอกเลยครับว่าขณะนี้เนี่ยนะฮะ ความท้าทายของภาคอุตสาหกรรมหนักในอเมริกาเนี่ยขึ้นอยู่กับเรื่องของตัวเลขภาวะเงินเฟ้อและปัจจัยรอบนอกที่ยังไม่สามารถควบคุมได้ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนสูงที่มาจากรอบนอกประเทศก็คือปัญหาของสงครามรัสเซียกับยูเครน นี่นะครับโอ้โหผมให้ความสนใจกับน้ำหนักอยู่ตรงที่ว่าเนี่ยฮะ แรงกดดันของเงินเฟ้อเนี่ยนะครับมันยังไม่ได้เลวร้ายสุดๆโอ้โหครับฮะแล้วถ้าหากว่าเขามองอย่างนี้เนี่ยเขาคงมองเห็นนะครับว่าเอ๊ะแสดงว่า ต้นทุนก็ดีนะครับหรือว่าวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตภาคอุตสาหกรรมขนาดหนักเนี่ยนะครับอาจจะเกิดภาวะที่หลายคนกำลังกังวลก็คือว่าของมีแต่ไม่ส่งออกสุดท้ายเกิดภาวะขาดแคลนแล้วพอเกิดภาวะขาดแคลนมันจะไปเข้าตำราของนักเศรษฐศาสตร์ตรงที่ว่าปัจจัยหนึ่งของการเกิดเงินเฟ้อมีอยู่สองขาขาหนึ่งก็คือของมีพอ สินค้ามีแต่ความต้องการของคนซื้อสูงมันก็เลยราคาแพงนี่ขาหนึ่งส่วนอีกขาหนึ่งคือเกิดเงินเฟ้อก็เพราะว่าต้นทุนของวัตถุดิบนั่นนะมันสูง มันก็เลยทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อนี่จะไปเข้าขาที่สอง ทำให้บรรดาผลสำรวจตรงนี้จากภาคอุตสาหกรรมมองเห็นชัดเลยครับว่า เงินเฟ้ออเมริกาอาจจะยังไม่สุด และเมื่อยังไม่สุดสิ่งที่ต้องคิดต่อไปก็คือว่า ดอกเบี้ยก็จะยังขึ้นต่อและแรงกว่านี้หรือไม่ และถ้าหากว่าขึ้นต่อไปอย่างนั้นก็จะไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องความสามารถในการทำธุรกิจนั่นก็หมายถึงไม่ว่าจะเป็นรายได้ยอดขายและที่สำคัญก็คือกำไรของวงการอุตสาหกรรมของอเมริกา อาจจะไม่สวยอีกต่อไป แต่จริงๆถ้าหากว่าเอาผลกระทบที่มาถึงตัวเราเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าเฟดถึงได้มองว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ยังคงมีความจำเป็นและขึ้นอย่างแรงและเร็วก็ยังคงมีความสำคัญ คือทั้งจำเป็นและสำคัญด้วยนะฮะในการที่เขาจะมองเส้นทางต่อไปนี้ว่าจะปรับจะขึ้นกันอย่างไร โจทย์นี้ก็จะตีกลับสะท้อนกลับมาในประเทศอย่างพวกเราเนี่ยแหละครับว่าแสดงว่าโจทย์เงินเฟ้อไม่สุดขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้แรงยังคุมไม่อยู่ และก็ส่งผลให้กับภาวะของเศรษฐกิจ เกิดอาการชะลอซบเซา แล้วก็จะล้อไปกับเกี่ยวกับเรื่องเมื่อสักครู่ว่าจะไปส่งผลให้การขยายตัวเศรษฐกิจในภาพรวมของอเมริกานั้นต้องซบเซาลงมาถึง 1% นะนี่นะครับก็เป็นเรื่องที่ ทำให้ทุกคนก็คงจะต้องนึกถึงให้ดีนะครับว่า เงินเฟ้อปีนี้ยิ่งกว่าปราบเซียนนะปราบเทพซะด้วยซ้ำไปนะครับงานนี้ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับโอ้โหน่ากลัวจริงนะครับ